ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ ที่มาติดตามช่องจำนาญ Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยากมาขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาติดตามผม ในช่องผมตอนนี้ก็ได้ประมาณ 600 กว่าคนแล้วนะครับ ประมาณ 609 คนประมาณนี้แหละครับ 608 609 คนครับ ก็ผมจะสู้ต่อไปแล้วก็จะทำต่อไปนะครับ เพราะว่าเป็น ความหวัง ในอนาคตข้างหน้า ในยามที่เรา แก่ชรานะครับ ในยามที่เรา ไม่มีงานทำอะไรเงี้ยเราไปอยู่บ้าน ผมก็กะว่าจะอาศัยแนวทาง YouTube นี่แหละนะครับ ไปทำ ที่บ้านนะครับ ผมว่าที่บ้านนี่มีเสน่ห์ที่ให้เราทำ YouTube นี่เยอะแยะนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านเราเนี่ยมันจะมี งานบุญตั้งแต่เริ่ม ปีใหม่เลยนะครับ ปีใหม่เนี่ย ปกติ คนอยู่กรุงเทพก็ต้องกลับไปบ้านนะครับ ไป หา พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้อง ลุงป้าน้าอานะครับ ก็ไปหามาหาสู่กันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่มกราเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ปีใหม่ ก็มี คอนเทนต์ให้ทำอยู่แล้ว แล้วก็ ระหว่าง ปีใหม่เนี่ยก็มีให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ไปทำบุญวัดนั้นไปทำบุญวัดนี้ไปไหว้ พระทำบุญวัด ที่บ้านมั่งทำคอนเทนต์ในบ้านมั่งอะไรนี่สารพัดเลยนะครับ ที่เรา น่าจะทำนำเสนอให้ FC ท่านผู้ชมที่มารับชมกันนะครับ แล้วก็ภายในเดือนมกราเนี่ยถึงเดือน เรียกว่าอะไรเดือนเมษาเนี่ยกว่า เราก็ มันจะมีงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงานอะไรสารพัดเลยนะครับ เราไปทำคอนเทนต์แบบนั้น มันน่าจะดีกว่า แล้วก็จะไปอนุรักษ์ ประเพณีเก่าโบราณที่เราเคย อยู่บ้านนอกบ้านนาเรานะครับ จะมานำเสนอนะครับ งานบุญงานแต่ง แต่ในช่องอื่นก็เขาก็ถ่ายทำกันทั้งนั้นแต่เราก็อยากนำเสนอในชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับ ให้ FC แล้วก็ ท่านผู้ชมที่มาชม ให้รับรู้ประเพณีต่างๆนะครับ ก็เหมือนที่ทางลาวนะครับ YouTube ลาวเดี๋ยวนี้นะครับ ได้ เกิด YouTube ลาวเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เป็นพันๆคนแล้วนะครับ เป็นหลายพันคนแล้วนะครับ YouTube ลาวเนี่ย เพราะว่าพิษเศรษฐกิจ ของโควิด ทำให้แรงงาน ของต่างด้าวนะครับ แรงงานลาวเนี่ย กลับไปอยู่บ้านนะครับ พอดีเขามีโทรศัพท์ เขาได้ประโยชน์ มีโทรศัพท์ติดตัวมานะครับ เขาก็เลยใช้โทรศัพท์นี้ให้เป็นประโยชน์ คือการทำ YouTube นะครับ บางคนก็ทำตั้งแต่ยังไม่ได้กลับไปประเทศ สปป.ลาวนะครับ ก็เริ่มทำ YouTube แต่บางคนก็เริ่มทำตอนนี้ก็ดู ก็มีหลายคนนะครับที่พบกับความสำเร็จ หรือมีคนติดตามที่แบบ 100,000 ซับอย่างเงี้ย 100,000 คนเงี้ยมีคนติดตามก็หลายคนแล้วนะครับ ก็หลายคนแล้วที่ได้ ก็เขาพยายามนำเสนอ วิถีชีวิตแบบบ้านๆทางสปป.ลาวให้ทางโลกนะครับ ทางโลกรับชม โดยการพูดทำนองแบบว่าภาษาไทยนะครับ ใช้ภาษาไทยเป็นสื่อนะครับ ก็จะดีกว่า เพราะว่าภาษาไทยนี่ผมว่าแล้วน่าจะสื่อเป็นสื่อกลางได้ดีที่สุดเลยครับ ก็ผมก็อยากทำและอยากนำเสนอชีวิตแบบบ้านๆแต่ก็ประมาณผมกะไว้ชีวิตผมก็ประมาณอีกอย่างช้าใน10 ปีนะครับ อีก10 ปีกะว่าจะไปอยู่บ้านก็อายุประมาณ50 กว่าเกือบ60นะครับ ประมาณนั้นหรือ55อะไรประมาณนี้ก็กะว่าจะไปอยู่บ้านไปทำคอนเทนต์หลายอย่างนะ มองที่บ้านผมเนี่ยในจังหวัดศรีสะเกษในอำเภอขุนหาญเนี่ยมีเรื่องราวหลายอย่าง แล้วแต่เราจะจับว่าเราจะทำอะไรนะครับ แต่ในความคิดผมเนี่ยก็จะทำชีวิตประจำวันนะครับ ว่าในวันหนึ่งเนี่ยเราอยู่บ้านนอก เราทำอะไรใช้ชีวิตยังไง ไปไหน ไปทำบุญไปขึ้นบ้านใหม่ไปอะไรสารพัดนะครับ มีเยอะแยะนะครับ แต่ที่แน่ๆตามที่คิดไว้แล้วเราต้องมีเงินตุนอย่างน้อยก็ประมาณ100,000 200,000นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำ YouTube ตั้งแต่ตอนนี้ไป ถ้าเกิดจับพลัดจับผลู YouTube เรามีคนดูมีคนติดตามเยอะๆก็โอเคนะครับ กว่าจะไปถึงตอนนั้นก็เราก็มีเงินสำรองที่จะไปไว้ทำคลิปมั่งไว้ทำบุญมั่งอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยถ้าไม่ไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาทุกวันนี้เขาต้องใช้เงินกันขนาดไหนนะครับ อยู่บ้านนอกนะครับ เพราะว่าบุญแต่ละครั้งเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยก็ต้อง101ขึ้นไปนะครับ เราไปช่วยเนี่ยบุญแต่งงานบุญ บ้านใหม่บุญ ขึ้นบ้านใหม่คลอดลูก ผูกแขนรถอะไรก็ว่าไปสมัยเดี๋ยวนี้นะครับ บวช เยอะแยะสารพัดนะครับ เราต้องหาเงินช่วยเขา ไปช่วยไปตามประเพณีเขานะครับ 100 200 300 400 500อะไรก็ว่าไปตามที่เรามีเงินนะครับ นะ ก็ผมอยากจะทำ คลิป แบบนั้นนะครับ เพราะว่าที่อยู่ทุกวันนี้ผมทำก็ส่วนมากผมจะทำช่วงว่าง ช่วงเที่ยงอย่างเงี้ยหรือวันหยุด วันอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็ผมจะ ที่ผมไปนำเสนอสถานที่ต่างๆของจังหวัดนั้นๆที่ผมไปนะครับ ก็ผมไปในวันอาทิตย์อย่างเงี้ย ผมก็ไปเที่ยว ถ้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวแล้วก็เอาภาพ สถานที่นั้นๆมาให้ชม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอจบ คลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ คลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ Channel นะครับก็ให้ได้ 1,100อีกประมาณ400คนนะครับเต็มที่นะครับก็จะครบ 1,100ตามกฎของ YouTube ก็อยากให้ ท่านใดที่มา กดติดตามหลังๆก็มาดูมาชมก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีจากช่องจำนาญ Channel นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ